สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เข้าสู่ฤดูหนาวจัดกันแล้วนะคะ ในเกาหลีนี่เขาก็ จะหา ยาสมุนไพรมาบำรุงร่างกายนะคะ เราจะสังเกตคนเกาหลีช่วงฤดูหนาวนี้เขาจะไม่ค่อยหนาวเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าร่างกายเขาอาจจะ ได้รับสารพวกสมุนไพรต่างๆที่ทานเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ทุกๆปีนะคะ พ่อบ้านนี่แกก็จะ สั่งซื้อสมุนไพรมาทานเพื่อบำรุงร่างกายหลังจากเสร็จสรรพจากการทำนาทำสวนนะคะ ก็จะบำรุงร่างกายด้วยยาสมุนไพร อันนี้แพะสกัดสมุนไพรนะคะ เขาบอกว่ามีแคลเซียมมากมายกว่าวัว สามสิบ เท่าเลยนะคะ และก็มีความจำเป็นต่อร่างกายมนุษย์ มีโอเมก้าสามมากที่สุด แล้วก็เป็นอาหารที่มีธาตุเหล็กสูงนะคะ เมื่อทานแล้วก็จะสร้างภูมิคุ้มกันที่แข็งแกร่งมากขึ้นถึงห้าเท่าเลยค่ะ ทุกๆเช้าหลังอาหารพ่อบ้านก็จะนำเอาสมุนไพรมาเสิร์ฟถึงห้องเลยนะคะ ปกติแล้วแกก็ทานคนเดียวค่ะ แต่ว่ามันเขาให้มาเยอะนะคะ กล่องหนึ่งก็หกสิบถุงก็เลยแบ่งกันทานค่ะ รสชาติก็จะออกเฟื่อน แล้วก็มีกลิ่นสมุนไพร แล้วก็กลิ่นแพะ ใครไม่ชอบก็จะทานยากนะคะลักษณะน้ำที่เขาสกัดนี่เป็นสีน้ำตาลเข้มเลยนะคะ แพะดำนี่เป็นยาเพิ่มพลังงานนะคะ แล้วก็ว่ากันว่ามีประสิทธิภาพในการทำงาน ทำให้ร่างกายอบอุ่น แล้วก็มีประสิทธิภาพในการฟื้นฟูความมีชีวิตชีวา ว่ากันว่าไม่มีอันตรายใดๆ ทำให้ร่างกายอบอุ่นล่ะค่ะ ส่วนมากเขาก็จะทานในช่วงฤดูหนาวกันพ่อบ้านนี้แกจะรู้หมดทุกอย่างในเรื่องยาสมุนไพรนะคะ แกจะ เป็นคนไปซื้อมาแล้วก็มาแบ่งให้ทานทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแม่ย่า แม่จินฮีก็ได้ทานไปด้วยนะคะ ไม่อยากทานก็ต้องทาน เพื่อสุขภาพแกบอก ถ้าเกิดว่าใครต้องการเพิ่มน้ำหนักก็ต้องทานสมุนไพรตัวนี้เลยนะคะ เมื่อทานแล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงคือทำให้หิวข้าวบ่อยนะคะ ช่วยในการเจริญอาหารดีมากเลยค่ะ นอกจากนี้ก็ยังช่วยให้ผิวพรรณดีขึ้นด้วยนะคะ สมุนไพรตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่วัยทำงานนะคะ มีความ พักผ่อนไม่เพียงพออ่อนเพลียนี่เหมาะมากเลยนะคะ ทานแล้วก็จะทำให้มีความกระปรี้กระเปร่าค่ะ ต้องดูด้วยนะคะว่า มีจำหน่ายตามร้านขายสมุนไพรทั่วไป แต่ว่ามันมีของปลอมด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราไปสั่งให้เขาทำก็ต้องถามแล้วก็ รู้จักกับคนที่เขาขายนะคะ ถึงจะได้ของจริงค่ะ ในเกาหลีนี่ก็มีของปลอมราคาถูก แต่อันที่เราซื้อมานี่คือของจริงนะคะ กล่องหนึ่งก็ตกประมาณ เจ็ดพัน บาทไทยค่ะ ของปลอมนั่นจะราคาถูกกว่านะคะ ไม่แนะนำให้ซื้อตามแอปต่างๆนะคะ จะไปซื้อที่ร้านขายสมุนไพรโดยตรงจะดีกว่าค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโสมหรือ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เขาสกัด สมุนไพรอย่างอื่นก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็น สุนัขก็เอามาทำเป็นสมุนไพรก็มีค่ะ ในเกาหลีนี่มีมากเลยนะคะ บางทีก็เห็นมีกบก็มีนะคะ กบ แล้วก็มีเต่า มีเขากวาง มีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ก็คุณสมบัติก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ สมุนไพรที่ทานแล้วช่วยให้มีบุตรง่ายก็ยังมีนะคะ เพียงเราไปปรึกษากับ หมอยาสมุนไพรเขาก็จะแนะนำแล้วก็จัดยามาให้เราตรงตามจุดประสงค์ที่เราต้องการทานนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆในเกาหลีนะคะ สนใจอยากจะทานยาสมุนไพรก็ลองสอบถาม เขามีจำหน่ายในร้านขายสมุนไพรโดยเฉพาะเลยค่ะ แม่จินฮีทานแค่ สี่ห้า ถุงก็ทราบถึงการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทำให้อยากอาหารไม่อ่อนเพลีย คนที่ทำงานหนักๆนะคะ สมควรที่จะซื้อมาทานเลยค่ะ เพื่อบำรุงสุขภาพแล้วก็สร้างภูมิคุ้มกัน ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ก่อนจากกันก็ช่วยเป็นกำลังใจโดยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ